ครับวันนี้เรามาดูการแกะฝาหลังนะครับ การแกะแบตซ่อมเปลี่ยนจอของมือถือ vivo y12s กัน นะครับ รุ่นนี้จอกับ Y20 เนี่ยใช้จอรุ่นเดียวกันนะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับเป็นมือถือที่สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ปุ่มกดนะครับ ดังนั้นอยู่ตรงฝาหลังเนี่ยฝาหลังจะมี2ชั้นนะครับ ในการถอดฝาหลังนี่ก็ จะใช้อุปกรณ์ช่วยแบบนี้ครับ ขั้นแรกเอาฝาหลังชั้นนอกออกก่อนนะครับ ก็ใช้ปลายคัตเตอร์จิกเข้าไปแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยในการงัดขึ้นนะครับ มันเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวแตกนะ เขาติดกาวสองหน้าไว้นะครับ โอเค หลังจากเราเอาฝาชั้นนอกออกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอดตัวชั้นในอีกรอบนึงนะ ตัวกาวที่ติดอยู่ตรงนี้ก็ออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเวลาติดคืนเนี่ยมันจะได้สนิทนะครับ ตัวนี้กาวเก่าก็ลอกออกให้หมด นะครับ ทีนี้หลังจากเราเอาฝาหลังชั้นนอกออกเสร็จเนาะ มาเจอฝาครอบกลางนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีน็อตเต็มเลยนะครับ ก็คลายน็อตออกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ คลายน็อตออกให้หมด จากนั้นเราจะทำการถอดตัวฝาครอบกลาง ตัวฝาครอบกลางนี่สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ปุ่มกดนะครับ ดังนั้นดูเทคนิคการถอดด้วยนะครับ ดังนั้นต้องดูให้จบนะครับ เพื่อเป็นความรู้ โอเคหลังจากเอาน็อตออกเสร็จนะครับ เอาถาดซิมออกนะครับเอาถาดซิมออกจากนั้นใช้เล็บนะครับจิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หลังจากเราเลาะเสร็จนะครับค่อยๆยกขึ้นนะ ทีนี้ตรงสแกนลายนิ้วมือเนี่ยนะครับมันจะมีสายแพรที่ไปติดกับตรงแผงวงจรนะครับ เดี๋ยวเอาน็อตออกอีกตัวหนึ่งนะครับน็อตบางตัวนี่เรามองแทบจะไม่ชัดเลยนะเพราะมันเป็นสีเดียวกันกับตัวพื้นนะดูดีๆนะครับก่อนที่เราจะงัดขึ้น โอเค นะครับเนี่ย ค่อยๆงัดขึ้นนะครับระวังสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับเนี่ยครับมันจะติดอยู่ตรงนี้ ให้เราทำการงัดตรงสายแพรตัวนี้ออกนะครับเนี่ยใช้ปลายเล็บก็ได้นะครับงัดขึ้นแบบนี้เลย ปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม จะเห็นว่าสายแพรสแกนลายนิ้วมือเนี่ยวิ่งมาที่ปุ่มเลยนะครับนี่เห็นไหม โอเค นะครับ ต่อไปเราจะทำการลองจอตัวใหม่นะครับที่เราสั่งมาเนาะนะครับ ก็ทำการเอาตัวแผงครอบวงจรตัวนี้ออกนะครับ เอาแผงครอบวงจรตัวนี้ออกตรงแผงครอบวงจรตัวนี้มันจะมีน็อตตัวหนึ่งเล็กๆนะครับ ต้องดูชัดๆนะครับดูชัดๆมันจะมีน็อตตัวหนึ่งเนี่ยครับอยู่ตรงเนี้ย เล็กมากนะครับ เนี่ยครับ เล็กนิดเดียว หลังจากเราเอาน็อตตัวนั้นเสร็จก็ทำการยกตัวครอบตัวนี้ขึ้นได้เลยเห็นไหมเพราะว่าน็อตเนี่ยมันเอาออกหมดตั้งแต่ตัวครอบกลางแล้วนะครับแต่มันมีน็อตยึดตัวไอ้แผงครอบวงจรเล็กตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอเคต่อไปเราจะทำการลองจอนะครับ จอที่เราสั่งมาเนี่ยเราจะต้องทำการทดสอบนะครับเพราะว่าจอนี่จะมีประกันเทสก็เอาแพแบตออกก่อนนะครับแพแบตออกแบบนี้ แล้วค่อยใส่ใหม่นะครับตอนที่เราจะทดสอบจอนะครับนี่จอที่สั่งมาใช่ไหมเขาเขียนว่า Y20 เลยนะครับแท้นะตอนนี้เป็นงานแท้นะครับ เสร็จแล้ว Y12s เนี่ยมันใช้จอตัวเดียวกันนะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้บริเวณสายแพร จากนั้นก็ใส่แบตคืนครับ มีท่านหนึ่งถามในคอมเมนต์นะบอกว่า ถ้าเราเอาแบต มือถือที่ใหญ่กว่าเดิมมาใส่ได้ไหม เช่นแบตมือถือมันมีแค่ 3,000 มิลลิแอม อยากใส่ 5,000 มิลลิแอมได้ไหม ต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าแบตเนี่ย มันขนาดถ้ามิลลิแอมมันใหญ่ขึ้น ขนาดแบตมันก็ต้องใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วช่องที่เราจะมาวางใส่มันก็ใส่ไม่ได้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสายแพแบตเนี่ย นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราจะเอาของ oppo หรือ vivo รุ่นอื่นมาใส่มือถือรุ่นนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ ยกเว้นเขาทำแบตรุ่นนี้ออกมาสำหรับหลายๆรุ่นที่มันใช้ร่วมกันได้เท่านั้นเองนะครับ คือช่องวางแบตมันจะต้องเท่ากัน แล้วก็ตรงซ็อกเก็ตแบตตรงสายแพแบตที่ไปติดใส่ที่แผงวงจรเนี่ยมันจะต้องอันเดียวกันนะครับ ดังนั้น นะครับ ก็คือสรุปก็คือมันใส่กันไม่ได้แหละนะ สรุปก็คือมันใส่กันไม่ได้นะครับเนี่ยไอจอที่เราสั่งมาเราก็ต้องทดสอบแบบนี้นะครับ ทดสอบดูอะไรบ้างนะครับ จอนี่อันแรกเลยนะครับ ดูสีของจอนะครับ การทำงาน สีสันสดใสไหมนะครับ การทัชสกรีนโอเคไหม นะครับ การทัชลื่นไหมตัวนี้มันอาจจะทดสอบยากหน่อยเพราะว่าจอเนี่ยมันบางนะครับระวังนะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องเนาะนะครับ ดังนั้นการสัมผัสเนี่ยต้องระวังนะครับ บางทีกดแรงเนี่ยอาจจะทำให้จอ burn เป็นเส้นได้ นะครับ ดังนั้นต้องระวังในการทำตัวนี้ ก็ลองกดทดสอบดูนะครับ กดหมายเลขกดอะไรดูนะครับ พอดีเครื่องนี้เขา หลังจากเราทดสอบเสร็จก็ถอดสายแพแบตเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ถอดแพจอออก ต่อไปเราจะทำการถอดแบตแล้วก็งัดจอเก่าออกนะครับ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการดึงแบตครับของมือถือ vivo นะครับ ดึงตัวสีเขียวตัวนี้ขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีถุงยางเห็นไหม นะครับ ถุงยางที่ครอบอยู่ที่ขอบนะเอาถุงยางแล้วเอามือฝั่งหนึ่งนะบีบถุงยางไว้นะครับ จากนั้นดึงเฉพาะสีเขียวขึ้นนะครับเห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วค่อยลอกออกแบบนี้ ถ้าท่านดึงพร้อมถุงยางแผ่นใหญ่มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้น เพราะว่ากาวมันเหนียวมากนะครับ เนี่ยเราจะต้องทำการดึงเฉพาะก้อนแบตก่อนนะครับ กาวพวกนี้ก็ออกก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันเสียแล้วเราก็ดึงทิ้งเลยก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ เพราะว่าตัวหลังซองพลาสติกตัวนี้ก็จะมีกาวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันใช้ได้ก็เก็บไว้นะครับ แต่ถ้ามันขาดไปแล้วเนี่ยนะครับ กาวพวกนี้ไม่มีผลกับเครื่องนะครับ มันแค่ติดแบตไว้เฉยนะครับ แค่ติดแบตไว้ โอเค ต่อไปเราจะทำการงัดจอนะครับ เราจะงัดจอแบตนะ ถ้ามันโก่งเราก็ดัดคืนแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำการงัดจอนะครับ ทีนี้มาดูเทคนิคการงัดจอ สำคัญสุดในการเปลี่ยนจอนะครับ คือการทำความสะอาดบริเวณ body นะ ก็คือบริเวณขอบของตัวจอนะครับ ของตัวเครื่องนะ ที่จอไปติดอยู่นะครับ ถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีนี่จอตัวใหม่วางลงนะครับ ถ้าไปกดแรงเนี่ย ถ้ามันมีเศษอยู่แล้วกดแรงกดลงไปมันไม่ลงร่องเนี่ย ทำให้จอ burn ได้นะครับ ดังนั้นสำคัญเลยตัวนี้ ก็งัดจอเก่าออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาจอเก่าออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปคือการทำความสะอาดนะ จุดนี้ครับที่ผมว่าสำคัญที่สุดคือจุดนี้นะครับ คือการทำความสะอาดคราบกาวบริเวณขอบของตัว body เนี่ยหรือโครงมันนะครับ ถ้าเราออกไม่หมดนี่วางจอลงไปนะครับ มีส่วนทำให้จอเสียได้นะครับ จอ burn ได้ เพราะว่ากดลงไปเนี่ย นะครับ จอที่เราสั่งมานี่กดแรงไม่ได้นะครับ กดแรงไม่ได้ โอเค ตอนนี้ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการลงกาวนะครับ กาวที่ใช้ก็เป็นกาวดำนะครับ T7000 เนี่ยครับเป็นกาวยางนะสำหรับติดจอมือถือโดยเฉพาะนะครับ ถ้าไหนอยากซื้อก็ไปหาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับมีขายนะพิมพ์คำว่า T7000 เลยนะครับ T7000 จะเป็นกาวดำนะครับ แต่ถ้า T8000 เนี่ยจะเป็นกาวใสนะครับเป็นกาวยางใส โอเคแล้วก็วิ่งกาวที่ขอบนะครับอย่าใส่มากจนเกินไปนะแล้วก็อย่าใส่น้อยจนเกินไปถ้าใส่น้อยนะครับจอจะไม่อยู่นะ แต่ถ้าใส่มากจนเกินไปเราจะบีบจอไม่ลงนะครับต้องดูให้มันพอดีให้มันพอดีกับร่องนะครับ แล้วช่วงที่เราทำนี่ปิดพัดลมนะครับเพราะว่ากาวนี้จะแห้งเร็วนะถ้าโดนลมจะแห้งจะหมาดเร็วมากนะครับถ้ากาวมันแห้งเร็วเนี่ยมันจะทำให้เรากดจอไม่ลงนะครับวางจอลงไปมันจะไม่ลงขอบอะนะ ดังนั้นในการทำตรงนี้ต้องปิดพัดลมไว้ก่อนนะครับ โอเคหลังจากลงกาวเสร็จนะครับต่อไปก็เอาจอมาวางลงครับ ก็ลอกไอ้พวกฟอยล์ประกันอะไรออกนะถ้ามีด้านหลังนะครับ เนี่ยค่อยๆรีดแบบนี้นะครับ สังเกตที่มือผมนะผมนี่ รีดแบบค่อยๆเลยนะครับทำแบบนุ่มนวลเลย นะครับจะกดแรงไม่ได้นะครับไม่งั้นจอเบิร์นทันทีนะอันนี้สำคัญเลยนะครับเนี่ยเวลาเราไล่ขอบเนี่ยใช้มือรีดบริเวณขอบแบบนี้รีดไปทีละนิดนะครับ เพื่อให้มันดันกาวลงนะครับ กาวที่มันถูกบีบเนี่ยมันออกด้านข้างเราก็สามารถรีดออกมันจะเป็นขุยเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาหนังยางมารัดนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างแล้วก็ตรงกลางแต่ตรงกลางนี่ใส่แบตก่อนนะครับค่อยรัดนะ เอาหนังยางรัดทิ้งไว้สัก 10-20 นาทีนะหรือถ้ามีเวลาว่างก็สัก 30 นาทียิ่งดีเลย นะครับเพราะว่ากาวมันจะได้แห้งสนิท นะครับเวลาประกอบจะได้สบาย เนี่ยตอนนี้เราก็ปล่อยไปเลยนะครับเปิดทดสอบเครื่องดูก็ได้นะครับ ว่าหลังจากที่เราประกอบมาเนี่ยจอเบิร์นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมตัดมานะครับผ่านไปประมาณสัก20นาทีนะปล่อยให้กาวมันแห้งนะครับ ต่อไปเราจะทำการประกอบนะ การประกอบก็ประกอบย้อนขั้นตอนเลยนะครับ ก็ไม่ยาก ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับ ช่องสอนonline ตอนนี้ 2,000 เกือบ 3,000 คลิปแล้วนะครับเป็นความรู้ล้วนๆนะเกี่ยวกับ มือถือเกี่ยวกับคอมโน้ตบุ๊กนะครับพวกรถยนต์ก็มีนะครับเป็นความรู้เพื่อช่วยในการแก้ปัญหานะครับดูแล้วสามารถทำตามได้นะ โอเคก็ตอนนี้เราประกอบไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ใส่ฝาครอบแผงวงจร นะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะมีน็อตตัวหนึ่งนะอย่าลืมนะครับ เนี่ยน็อตตัวเล็กๆเนี่ยนะครับต้องใส่คืน เสร็จแล้วก็เอาฝาครอบกลางมาใส่แล้วก็ขันน็อตอัด ลงกาวฝาครอบหลังก็เป็นอันเสร็จนะครับการประกอบ ตัวนี้เป็นแผ่นระบายความร้อนนะครับอย่าลืมใส่นะตัวนี้ แผ่นระบายความร้อน คือถ้ามือถือมันร้อนตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยในการดูดเอาความร้อนออกมาแล้วระบายความร้อนทิ้งนะครับ เป็นแผ่นดูดซับความร้อน